เวลา 8:30 น.ในเช้าของวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 ณ หอประชุมศาลาปฏิบัติธรรมจันทสโร วัดผู้น้อย ตำบลชอนม่วง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ได้จัดให้มีการประชุมสัมมนาพระวินยาธิการและผู้เกี่ยวข้องประจำปี 2568 โดยมีคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีนำโดยพระธรรมวชิรสุนทร เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ในการนี้พระธรรมวชิรสุนทรเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีนำคณะสงฆ์ทั้งหมด 112 ตำบล มีพระวินยาธิการหรือตำรวจพระจำนวน 244 รูป เข้าร่วมประชุมสัมมนาในครั้งนี้ โดยมีท่านเจ้าคุณดร.พระโสพลพัฒนคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 3 เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย นายสมบัติพิมพ์สอนผู้ตรวจการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ นายวีระจำลองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรี นายณภัทรเอมอ่อน นายอำเภอบ้านหมี่ และผู้แทนวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี ถวายการต้อนรับคณะสงฆ์ผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนาในเรื่องบทบาทหน้าที่ของพระวินยาธิการในการช่วยเหลือเจ้าคณะผู้ปกครองคณะสงฆ์ในการออกตรวจตราพระภิกษุสามเณรที่ประพฤติตนล่วงละเมิดพระธรรมวินัย กฎหมาย กฎมหาเถรสมาคม ระเบียบ มติคำสั่งที่ออกโดยชอบ ดังนั้นเพื่อให้พระวินยาธิการที่ได้รับการแต่งตั้งแล้วนั้นได้มีโอกาสทบทวนความรู้ บทบาทหน้าที่ในการปฏิบัติงานเพื่อให้ทันต่อสถานการณ์ในปัจจุบัน อีกทั้งเพื่อให้พระวินยาธิการได้เสนอแนะแนวทางในการปฏิบัติงานร่วมกันเพื่อประโยชน์ต่อการคณะสงฆ์เวลา 9 นาฬิกานายสมบัติพิมพ์สอนผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติบรรยายถวายความรู้เรื่องบทบาทหน้าที่ของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติที่เกี่ยวข้องกับพระวินยาธิการในการปฏิบัติงานร่วมกันอย่างไรกับการปกครองคณะสงฆ์จากนั้นเวลา 12:30 น.นายพิษณุ ประภาธนานันท์ ปลัดจังหวัดลพบุรีบรรยายถวายความรู้บทบาทฝ่ายปกครองที่เกี่ยวข้องกับงานพระวินยาธิการจากนั้นเวลา 13:30 น.พันตำรวจเอกสุภกร อ้นสุวรรณผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอบ้านหมี่พร้อมด้วยพันตำรวจโทไตรศักดิ์อุดมสรรพศรีรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรอำเภอบ้านหมี่บรรยายถวายความรู้บทบาทหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องกับพระวินยาธิการเพื่อให้เกิดความเข้าใจในการทำงานร่วมกัน จากนั้นเวลา 14:30 น.พระธรรมวชิรสุนทร เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี ถวายความรู้ ทบทวนบทบาทหน้าที่ และการดำเนินการด้านพระวินยาธิการ ด้วยในปัจจุบันพระภิกษุสามเณรอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะนั้น อาจมีพระภิกษุบางรูปหรือบางกลุ่ม ประพฤติตนไม่เหมาะสมแก่สมณวิสัยโดยประการต่างๆ ทำให้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคม พุทธศาสนิกชนและประชาชนที่มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเสื่อมถอยลงไป เกิดความเสียหายแก่คณะสงฆ์ในภาพรวม จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่พระวินยาธิการต้องช่วยคณะสงฆ์ผู้ปกครองในเขตการปกครองของตน ในการสอดส่องดูแลพระภิกษุสามเณรที่ประพฤติล่วงพระธรรมวินัย ข้อกฎหมาย เพื่อประโยชน์ในการบริหารงานคณะสงฆ์ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม มีประสิทธิภาพ และสามารถแก้ไขปัญหาขัดข้องต่างๆ ได้ทันท่วงที เพื่อให้ความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา มีความมั่นคงสืบไป การประชุมในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และได้รับการอุปถัมภ์การอำนวยการจัดการประชุมจากพระธรรมวชิรสุนทร เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี และได้รับการสนับสนุนสถานที่จัดการประชุมณศาลาปฏิบัติธรรมจันทสโรวัดผู้น้อย จากท่านเจ้าคุณดร.พระโสพลพัฒนาคุณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 3 เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย พระธรรมวชิรสุนทรเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี สรุปการประชุมในวันนี้ เพื่อให้พระวินยาธิการทบทวน รู้หน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่ ให้รู้ทันเหตุการณ์ปัจจุบัน เพื่อช่วยกันขับเคลื่อนกิจการพระพุทธศาสนา สู่ความมั่นคง สังคมดำรงศีลธรรม นำสันติสุขอย่างยั่งยืน
ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อหลวงพี่ของผมทุกรูปนะครับที่มาประชุมสัมมนาในฐานะพระวิทยาธิการ ขออนุโมทนาขอบคุณ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรีและคณะทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับวัดกลับบ้านโดยความสวัสดิภาพครับ ขอปิดประชุมครับ
คุณผู้ชมจะติดตามการทำงานของคณะสงฆ์ภาค 3 ทั้ง 4 จังหวัด และกิจกรรมต่างๆของวัดผู้น้อยนี้ได้ ในที่นี่เศรษฐีเรือทองสำรวยแสงม่วงถ่ายภาพ รัชดาทรัพย์สินรายงาน จากสำนักงานข่าวมูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อย พบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ